มีเสียงปืน
มีเสียงปืน มีเสียง sniper ยิงมาไม่ทราบชนิด
อีอี
อย่ายิงปืน อย่าเพิ่งยิงปืน อย่าเพิ่งยิงปืน ผู้ติดเชื้อบุก เยอะเกิน เยอะเกินไป ถอยถอยกำลังนิดนึง ถอยไปตั้งหลัก
เกินถอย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 มาเร็ว
ถอยกำลังออกมา ถอยกำลังออกมา
ถอยมาถอยมาเร็วถอยมา
ปืนทำเลยครับปืน
มีคนเจ็บคนเจ็บ
หมอหมอหมอมามาตรงนี้หน่อย หลบหลบมาตรงนี้ คนเจ็บหลบมาตรงนี้ มีสไนยิงมา
ไปทางขวาหน่อย
สไนยิงกดดันมา
ปืนครับมีปืนปืน
หมอผมซีสี่ยกมืออยู่
โอ้ยโอ้ยโดนัทขอนี่หน่อย
อันนี้หมอบางติดเชื้อกำลังทั้งสีบางโดนสมิธตบ
กำลังพัน
ชุดเสียหายเหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
หมอหมอโดนัทไปบอกให้คนข้างหลังกระเพกมาให้ได้
สวัสดี เจ้าคงอยากจะรู้สิว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใช่ คุณมาทำอะไรครับ
มาทำอะไรครับงั้นก็เดินตามฉันมาสิ
ให้ทราบมีผู้ติดเชื้อข้างในจำนวนมากครับ
รับทราบ เข้าไปเข้าไปทุกเรา
ตำรวจ
เข้ามาเข้ามา
ตำรวจตำรวจมาเลย
วางตัวด้วย ตอนนี้ผมมีแค่ผ้าพันแผลอันเดียวแล้วก็เข็ม
วิศวกรอยู่ข้างหลังเขาอยู่นั่นเขาอยู่นั่น
ระวังด้วย
อาบูดาต้องส่งคนไปเจรจาแล้วครับ
ข้างหน้าได้ยินเสียงผู้ติดเชื้อ
รถประแตดอยู่ไหนยกมือให้ผมหน่อย
ร่วงลงมาจากรถ เหมือนกระโดดลงมา
รถประแตดอยู่นี่ข้างหลัง
นี่นี่คุณมีวิชางั้นเหรอ
นั่นนะสิไม่อยากแบ่งหรอนะ
อ้าวไม่
หายแล้วครับหายแล้ว
หมอดูอาการผมหน่อยได้ไหม ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
มีมีมีผีมามีผีมา
ไอ้นี่เขายิงผู้แปลกันมาแล้ว
เขาพยายามจุดเสียงผู้ล่อผีทุกคนระวังด้วย
พวกข้างหน้าเต็มเลยพวก
ตัวเหลืองๆอยู่บนเสานู่นน่ะ
คนพยายามหาที่สูงไว้
ทำไมเห็นมืด
ขวา ขวา
ระวังผู้ติดเชื้อมาทั้งซ้ายทั้งขวาระวังด้วย
พยายาม cover ที่สูงไว้
ด้านซ้ายผู้ติดเชื้อด้านซ้าย
ผู้ติดเชื้อล้อมเราแล้วระวังด้วยด้านซ้ายด้านขวา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ระวังระวัง เขายิงสไนกดดันมา
แน่ๆตัวเร็ว
มีคนยิงเรา เอาละมาหน้ามีอะไรจะคุยกับมันไหมวิทยุโอ๊ยฉันโดนยิง ฉันโดนยิง
หมอหมอมีคน
เขาจะคุยยอมเขาจะยอมคุยกับเรา
น้ำทำน้ำอยู่ไหนของหน่อย
ฉันมีเข็มฉันมีเข็มฉันรักษาตัวเอง อ่าใครจะคุยกับเขารีบส่งสัญญาณไปเร็ว
ท่านบราน่าอยู่ไหนท่านบราน่าบักคนไหน
นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บาน่าส่งวิทยุไปเร็วว่าเราต้องการคุยอะไรเจรจายังไง
อีนี่คนไหนกระโดดบังบังไม่รู้คนไหน
คุณเสื้อเหลืองคุณเสื้อเหลือง เสื้อเหลือง
ผมว่าเขาไม่ได้ยินใช่ไหม
สงสัยเราต้องวิทยุไปนะครับ
ต้องวิทยุนะ
เราลองวิทยุไปบอกเขาดีไหม
ว่าเรา
อีนี่ยิงไม่อีกแล้ว
โว้อาวุธหนัก สี่สิบ มม
ทุกคนทุกคนรีบรีบรีบตามตามใช่ไหมเราเราเราควรมาใกล้ๆเขาหน่อยเผื่อเขาจะได้ยินเสียงของเรา
อีรับทราบปฏิบัติ
ตามผู้นำเร็วตามผู้นำ
เห็นแสงเห็นแสง
ผู้ติดเชื้อภายในนะระวัง
เข้าอ่าบังเข้าไปก่อนสิถ้ารู้สึกแปลกๆมาเข้าไปก่อนเลย
รับทราบจะนาย
เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันน้ำมัน
ผีผีผี
มากระสุนหมด
Reload reload แดก
ไอ้บังเขา reload ก่อนนี่เรามาเพื่อเจรจาเท่านั้นเรามาเพื่อเจรจา
กระจายกำลังครบรอบเสาไว้หน่อยกันผู้ติดเชื้อ
ครับครับ
มันตอบมาแล้ว มันตอบมาแล้วมันตอบมาแล้ว
อ้าวทำไมอารมณ์มันแตกอยู่คนเดียวแล้วโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
ออฟเฟอร์ดาวิดมาจากเพื่อนอ่ะ
รวมรวมรวมทุกคนรวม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 
ไหนวะ
ฉันอยู่นี่
อ๋อข้างบนข้างบนใช่ไหม
เสียง เสียงอะไรวะ นี่นี่ฉันอยู่นี่
อารมณ์แตกข้างบนน่ะ
นี่ฉันอยู่นี่บังฉันโดดอยู่ พูดกับมันหน่อยมันน่าจะได้ยินแล้วล่ะพูดได้เลยมาหน้าคุยแล้วหมออยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ฮะ
กำลังตามมาอยู่
กระโดด
เอาละนี่ประตูหรือเปล่าทางเข้า
ชายเสื้อเหลืองเรามาดีเรามาคุยด้วย
ด้วยเจ้าเข้ามาได้อย่างไรผ่านด่านลูกน้องของฉันมาได้ยังไง
เอากระสุนคนเลย
ก็ดี อ่าที่อะตอมิกเท่านั้น
จำพวกเราได้ไหมเราเคยเจอกันครับจำไม่ได้หรอกเพราะว่าเขานั้นไม่ใช่ฉัน
อ๋อนี่ครับเมื่อกี้เขาเขียวเขาชื่อเดวิด
มันมีหลายตัวอย่างนั้นเหรอ
พวกคุณมาจากไหนกันเรามาจากอนาคต
แสดงว่าตัวแรกโดนเต้กดไปแล้ว
นั่นน่ะสิ
เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าอนาคตคืออะไร
สาม
มันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของพวกเจ้าเอาละถ้าพวกเจ้าต้องการจะเจอข้าข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้แต่หวังว่าคงจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นนะ
เรามาคุยกันดีๆครับ
เอาละฉันกฉันกำลังจะออกไปเดี๋ยวนี้
ลดอาวุธลงครับ
เก็บอาวุธก่อนนะ
ลดอาวุธลง
เก็บอาวุธครับเก็บอาวุธ
เขาอยู่ข้างล่างด็อกเตอร์
ลดอาวุธลงครับลดอาวุธลง
เขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้วเรามาลงมารวมข้างหน้าเลย
สวัสดีครับ
อยู่กันข้างหน้าครับ
สวัสดีเจ้าคงอยากจะรู้สิว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
ใช่คุณมาทำอะไรครับ
มาทำอะไรครับงั้นก็เดินตามฉันมาสิ
มีเสียงซอมบี้ระเบิดรอบตัวเลย
เขารอดหรือเปล่า
มีปัญหาอยู่นะพี่ระวังไปด้วย
ใจเย็นนะทุกคนค้นพบไว้ด้วย
ระวังด้วยเผื่อเขาล่อเราไปหาสีซอมบี้ระเบิด
ไอ้นี่แนวแนวหลังถืออาวุธได้แนวแนวหลังแนวหลังถืออาวุธรอเลยสแตนบาย
เขาอยู่ไหนน่ะ
ระวังเผื่อเขา
เข้าไปในเต็นท์แล้วครับ
เขาอยู่
นี่ครับ
นี่ข้างในเต็นท์
พวกเราเข้ามาดูพวกเราเข้ามาในเต็นท์
ทุกคนค่อยๆเดินเข้าไปครับ
เสียงระเบิดเวลา
ระเบิดเวลา นี่คือสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ที่ประเทศแห่งนี้
คุณกำลัง
มันคือการทำอะไร
วิจัยอะไรอยู่ครับ
ฉันกำลังทำการวิจัยมนุษย์นั่นแหละเพราะว่าประเทศของคุณคือแลบของทดลองของฉันมนุษย์ก็เหมือนหนูทดลองของฉันเอง
แกเอาประเทศฉันเป็นที่ทดลองอย่างนั้นหรือเนี่ย
โอ้ย
ใช่แล้ว เพราะยังไงอนาคตประเทศนี้ก็ต้องล่มสลายไม่เหลือมนุษย์อยู่แล้วฉันเลยต้องการ ทดลองเพื่อจะสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้มนุษย์ มีประโยชน์มากขึ้นหรืออาจจะเลวร้ายกว่านี้
อ่าสวัสดีครับคุณนุ๊กครับมาแล้วคุณนุ๊กแบงค์หน้านะครับ
บัดซบมาก
แสดงว่า ไม่
ท่านผู้นำ
วิจัยมัน
ท่านผู้นำวิจัยมันยัง
โอ้โอ้อินคราย
อย่าเล่นครับอย่าเล่น
คนไหนละวิศวกรของนายที่จะมาเอาวิวัฒนาการจากฉันไป
ผมก็แค่อยากรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร และพวกนี้ก็คือเพื่อนเพื่อนร่วมประเทศของผม คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้
แน่ใจแล้วเหรอว่าฉันจะทำไม่ได้
สวัสดีครับคุณนุ๊กครับสวัสดีครับ ตอนนี้เป็นภารกิจ บทที่ห้านะครับเป็นลอง
พวกเราไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลาไม่ใช่สัตว์ พวกเราเป็นคนเหมือนกัน
ตอนนี้นี่ดีนะฮะบรรยากาศนี่น่าติดตามมากเลยนะครับ
พวกแกคิดว่าจะฆ่าฉันเหรอจิตของฉันอยู่ทุกที่ร่างจำลองของฉันอยู่ตลอดไป พวกเจอพวกแกจะต้องเจอกับลูกน้องการทดลองของฉัน พวกมันจะไม่ปราณีแกพวกมันจะแข็งแกร่งขึ้น จำเอาไว้
อับดุล
รับทราบ
ปิดชีพมัน
โอ้ มันตายแล้ว
นั่นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
บาน่าเก็บทุกอย่าง
คือยังไงครับจิตของมัน
ยังได้ยินเสียงอยู่
ที่ไหน เสียงมัน
ทุกคน ถือปืนขึ้น
ที่คืออะไร
ระวังรอบตัว
ระวัง
บานาน่าเก็บของไปให้หมด
ระวังระวัง
บานาน่าเก็บของให้หมด
คนที่สูง
ทุกคนช่วยช่วยช่วยวิศวกรเก็บของไปให้หมด
โอ้ย โอ้เกือบไป เกือบไปแล้ว
ขอบคุณมากครับท่าน ท่านงานงานคลีนมากท่าน ยิงได้คม
ทีมเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ถอนกำลังไปรวมกันก่อนอยู่สองคนอันตรายเกินไป
เข้าขอทำมาท่าน เราถอยกลับไปที่จุดที่เรามาไหม
ไป
มาเลยท่านมาเลยมาเลยมาเลย
นำนำไปนำไป ผมบาดเจ็บนิดหน่อย
ตามมาตามมา ขอบคุณมากครับผม
ไอ้ถอยกำลังไหม
ผมยิงเขาได้ไหมเนี่ย
คนหลุดออกจากประเทศครับเราก็รับเข้ามาเขาอยู่ในค่ายตรงนั้น
เราต้องไปรับเขาไหมคุณอารมณ์แตก
ถอยก่อนครับถอยมาก่อน
รับทราบรับทราบ
คนมีคนวิ่งออกมาอย่ายิงวิ่งออกมานั่นคือเพื่อนเรา
โอเคคนสุดท้ายถอนแล้วใช่ไหมพวกเราถอนกลับถอนกลับไป
ถอนกำลัง
เราต้องเห็นละ
ถอยมาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ถอนเลยถอนเลย
ถอนถอนถอน
โอ้ประกาศความจริงตอนนี้นะฮะ
บาหน้าอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
บาหน้าเก็บของไอ้บนโต๊ะออกมาหมดแล้วใช่ไหม
ช้าคุ้มกันนายพล
ผมเอา ถังรังสีมาแล้ว
บาดเจ็บ
มันชื่ออะไร
ครับ
ไปเลยครับนายพลเดินไปได้เลย
มันชื่อว่าด็อกเตอร์เดวิดเจน
ท่านท่านใส่กระเป๋าสีฟ้างานคลีนมาก
เป็นรุ่นสามใช่ไหม
Generation T
เป็นรุ่นที่สาม
เดวิด Generation สาม
แต่เราไม่แน่ใจว่าตัวที่เราเจอที่บทที่หนึ่งเป็นรุ่นอะไรแต่ว่าเราจำได้ว่าเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะบาน่า นั่นไม่ใช่มันใช่ไหมที่บทที่หนึ่ง
ไม่ใช่มันใช่ นี่น่าจะเป็นคนใหม่
แสดงว่ามันมีหลายตัว
อยู่ด้วยกันกี่คนนะเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้เรายิงไปแล้วแต่ฉันยังได้ยินเสียงมันอยู่ เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปคุยกันที่เมืองพวกเราเราถอนกันก่อน ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันแค่บอกว่านี่บังอับดุลบังอับดุลก็เลยยิงมันทิ้งเลย
ได้ดูคลิปนี้นะครับ
แสดงว่าบังเป็นคนก่อสงคราม
บังโหดมาก
ท่านใส่กระเป๋าสีส้มงานท่านคลีนมาก
ครับผมผมก็เกือบไปเมื่อกี้
ไม่ไม่มีถ้าไม่มีท่านนี่ผมอาจจะล้มได้แล้วเมื่อกี้ขอบคุณท่านจริง
ๆใช่ใช่บังเป็นคนก่อสงครามครับ
ยินดีครับผม
บังเป็นคนก่อ
ยินดีครบไหม Let's go let's go อเล็กซ์เซอร์
ครับ
กลับด่วน
กำลังถอนกำลังระวังหลังให้อยู่
นายเห็นไหมพอเราฆ่ามันแล้วเรายังได้ยินเสียงมันอยู่
ใช่ผมยังได้ยินเสียงมันพูดอยู่
ก็บังอับดุลนะเซ่ไปฆ่ามันซะงั้น
ไก่ทันไก่ทันบอกว่า ไก่ทันผู้นำบอกว่าบังบังก็รู้ว่าเอายิงมันนี่เป็นโคตรลับไอ้บังก็ให้ยิงไง
ท่านผู้นำก็นึกว่าแบบ
เกมพลิกแล้วบังมันจะทำอะไรกับโลกเรา
ไอ้ท่านผู้นำบอกว่าบังบังก็ใส่ว่าให้ยิงบังก็ยิงเลยตามผู้นำสั่ง
ก่อนตายเขาพูดว่าอย่างไรว่าจิตเขาอยู่ทุกที่นะท่านผู้นำ
เสียงอะไรอ่ะ
ผู้ติดเชื้อที่มีระเบิดติดตัว
จะจะจะบอกว่าอะไรบังเหรอตอนแรก
ตอนแรกจะบอกว่าให้ไปจับมัน แต่บังไปยิงมาแล้วฉันว่ามันโกรธแล้วล่ะ
หายแล้ว
เดี๋ยวจับตัวบังส่งเขาไปแล้วกัน
แต่ดีแล้วเพราะว่าบังฆ่ามันเราก็เลย บอกให้แมวนั่นที่วิ่งเข้าไปมาช่วยกันหน่อย เอาในพลออกมา
โอ้โห โอ้ เอฟ สิบหก เต็มหลังเลย เอฟ สิบหก เต็มหลังเลย
หมอก็เจ็บ
อะไรอะอเล็กโดนยิงเหรอ
ถูกต้องครับผม
เอายาเอาเอานี่ไปฉีดเอานี่ไปฉีดเอาเอาของท่านไปฉีดเลย
ขอบคุณครับ
ฉันเห็นว่าเมื่อกี้ F สิบหก ใช่ไหมเมื่อกี้บังเขาแอบยิงนายนะฉันเห็น
โอ้ยบังรอบปองประชนอีกแล้ว
อุ้ยเขาอยู่นี่นี่วะ
ไอ้เนี่ยบุญดาบังไม่ได้ยิงใครเลย
ผม ช่วยชีวิตทีมเราออกมาอย่างหล่อจากซอมบี้นับล้านผมจะตายเพราะบังนี่เหรอ
ไอ้นี่บังไม่ได้ยิง
ครับผมเอ่อมันเหลือ stack เดียวครับเมื่อกี้
อ่านั่นแหละไม่งั้นผมก็ตายครับ
อ่าเมื่อกี้
แต่คุณจะปานีแล้ว
ไม่ stack เมื่อกี้อันสุดท้ายที่ผมฉีดไป
นายพล นายพลเอาของผม ผมมีผมมีนายพลฉีดเลย
ขอบคุณครับ
ถอนกลับมาได้แล้วบังบอกให้เขาถอนออกมาเราต้องออกกันละล่ะ
มีคนกระเพก มีคนกระเพก
ไอแซค
หรือเปล่าเมื่อกี้
ไอแซคกระเพกครับ
ไอแซคตามมา ไปเดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไป
ไอแซค
ทิ้งไว้
เอายาแก้ปวดไป
ทิ้งใคร
ยาแก้ปวด
กลับเลยกลับด่วนเลยด่วน
หมอโดนโดนตบปะเนี่ยหมอแพ้
ไม่โดนหลบหลังหมดเลย
หมอโดหมอโดโดนเต็มที่เลยหัว นั่งพัน
ผมฟันช่วยไม่ทัน
หัวเลย
ผมฟันช่วยไม่ทัน
วิ่งเข้าหลังเมื่อกี้
ธนูใครยิงธนูก็โดนหลังหัว
อีนี่บางบางตัวรับใช้นายใช้นายหัวเป่าหัวพวกวางทางเดินนายยิงทิ้งยิงทิ้งแม่
กูจะบอกว่าไปจับไปจับมันเข้าเข้าคุก
นึกว่าบางวิ่งวิ่งเข้าไปข้างหลังจะเอาเอาเอา
ไม่พูดอะไรด้วยนะบังแล้วก็ตุ้ม
ก็จ่ายเหวอเลย
เอาตากลับไปเจอที่เมืองประชุมที่
รับทราบ บังรถอยู่นี่บังวิ่งไปไหน
ไอ้นี่บังจำรถตัวเองไม่ได้ไหนวะ